สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาคุยในเรื่องของทุเรียนนะครับ ทุเรียนเป็นพืชมหัศจรรย์นะครับ ที่สามารถที่จะให้รสชาติที่อร่อยนะครับ แล้วก็ มีปริมาณแป้งนะครับน้ำตาลนะครับที่มีคุณภาพ ในการที่จะนอกจากที่จะเป็นอาหารแล้วนะครับ ยังเป็นยานะครับ สิ่งที่ทุเรียนเป็นตัวกระตุ้นเมตาบอลิซึมนะครับกระตุ้นกระบวนการเมตาบอลิซึมโดยเฉพาะในเขตพื้นที่หนาวนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นจากภาวะอากาศหนาวเย็นจัดนะครับภาวะเยือกเย็นน้ำแข็งนะครับร่างกายจะอ่อนล้านะครับจากการที่จะ ต่อต้านกับ ความหนาวนะครับเมื่อได้รับสารหรือเป็นน้ำตาลนะครับจากทุเรียนนะครับมันจะทำให้กระบวนการเมตาบอลิซึมคือกระบวนการสันดาปนะครับกระบวนการที่จะ ใช้พลังงานจาก สร้างจากร่างกายเนี่ยนะครับมันจะเริ่มต่อต้านนะครับมันจะเริ่มสู้กับ ทำให้ร่างกายสดชื่นนะครับนี่คือเหตุผลส่วนหนึ่งนะครับ มันเป็นพืชมหัศจรรย์ที่ ชาวจีนนะครับหรือว่า ทุกที่นะครับที่ต้องการที่จะรับประทานนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมานั่งวิเคราะห์นะครับว่าทุเรียนมันเป็น พืชมหัศจรรย์นะครับแต่ว่า มันดูแลรักษายากนะครับแล้วก็จัดการยากนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับแต่เมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับท่านผู้ชมสิ่งที่ เราจะเห็นสิ่งที่เราจะ ตอบโจทย์ได้มันง่ายนะครับทำให้ต้นทุนที่ต่ำนะครับแล้วก็คุณภาพเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้นะครับท่านผู้ชม คุณภาพเริ่มต่ำลงนะครับงอหัวเอาหัวลงเรื่อยๆนะครับ ข้อที่สองก็คือ ต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็น ทิศทางที่ผกผันกันนะครับสวนทางกันนะครับ ก็จะประสบโดยเฉพาะใน นักวิชาการที่ไม่สามารถไม่อธิบายให้กับเกษตรกรได้เข้าใจนะครับว่าการทำสวนทุเรียนจริงๆแล้วนะครับ ทุเรียนมีเทคนิคมีเคล็ดลับ มีวิธีการยังไงนะครับ สิ่งที่เกษตรกรชาวสวนทุเรียนโดยเฉพาะในเขตจังหวัดจันทบุรีนะครับที่ปลูกระยะเวลานาน ห้าถึงหกสิบ ปีนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่บอกความลับนะครับ ทุเรียนถ้าเราจะปล่อยนะครับหรือทำให้มันเป็นทุเรียนที่เป็น ไม้เนื้อ อ่อนมันก็จะเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับถ้าเราจะทำให้มันเป็นไม้เนื้อแข็งมันก็จะแข็งนะครับแล้วถ้าเราทำให้มันแข็งแรงมันก็จะแข็งแรงนะครับถ้าเราจะทำให้มันอ่อนแอมันก็จะอ่อนแอนะครับ มันเป็นอะไรที่ ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับท่านผู้ชม ทุเรียนเมื่อ เขาให้ผลผลิตแล้วนะครับโดยเฉพาะการจัดการบริหารนะครับการให้ลูกติดลูกต่างๆนะครับ บางคนก็นับจำนวนใบนะครับบางคนก็ใช้สูตรใช้ยาใช้สารเคมีใช้แร่ธาตุใช้อาหารต่างๆมาเสริมนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับท่านผู้ชม มันต้องมีขบวนการที่จะ ดึงเอาแร่ธาตุจากในดินขึ้นนะครับขึ้นไปใช้นะครับในการไม่ว่าจะเป็นช่วยในขบวนการสังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็แร่ธาตุต่างๆนะครับแปรสภาพมาเป็นพลังงาน สร้าง ลูกสร้างผลสร้างน้ำตาลสร้างคุณภาพสร้าง รสชาติสร้างกลิ่นนะครับ มันไม่เป็น มันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติเพิ่มสร้างขึ้นมานะครับแต่เมื่อเรามีการจัดการผิดพลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นให้ลูกดกเกินนะครับ ให้ ยืนยาวเกินนะครับ มันจะเสียสภาพ ความสมดุลของลำต้นนะครับ ความสมดุลในลำต้นก็คือตัวแร่ธาตุนะครับมันดึงเอาพลังงานดึงเอาตัวแร่ธาตุที่อยู่ในลำต้นไปปริมาณที่สูงนะครับแล้วก็ เกิดการ ใช้ประโยชน์ของตัวแร่ธาตุได้อย่างไม่เหมาะสมนะครับมันจะทำให้ทุเรียนมันป่วย ครับเมื่อป่วยแล้วก็ คนสวนก็จะใช้ยานะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ยต่างๆเข้ามาเสริมนะครับทำให้เกิดภาวะหนึ่งต้นทุนที่แพงนะครับถ้าเราเข้าใจเพียงนิดเดียวนะครับเราก็จะประหยัดนะครับแล้วก็ทำให้ทุเรียนไม่ป่วย ไม่สูญเสียนะครับก็ นี่เป็นเหตุผลนะครับ ความสมดุลนะครับความสมดุลของตัวแร่ธาตุที่ผลักดันขึ้นจากดินเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการที่จะทำให้ทุเรียนป่วยหรือไม่ป่วยหรือให้ผลผลิตดีหรือไม่ดีหรือ คุณภาพได้คุณภาพหรือไม่ได้คุณภาพนะครับต้นทุนที่ถูกหรือต้นทุนที่แพงนะครับขึ้นอยู่กับความสมดุลของตัวแร่ธาตุที่ผลักดันขึ้นจากในดินทั้งนั้นนะครับที่เราใส่เสริมเติมแต่งเข้าไปมันเป็นแค่ตัวกระตุ้นนะครับท่านผู้ชม ฝากท่านผู้ชมนะครับแล้วก็นักวิชาการที่เข้ามา ฟังนะครับแล้วก็ถ้าเราจะช่วยกันนะครับ ในการที่จะกระจายความรู้ที่แท้จริงให้กับเกษตรกรนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่กดไลค์กดติดตามนะครับเราจะทำค่อยๆทำเป็นคลิปไปเรื่อยๆนะครับถ้าทำยาวไปมันก็น่าเบื่อนะครับทำสั้นไปมันก็ไม่เข้าใจนะครับเราจะทำไปเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่กดไลค์กดติดตามนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ